เนื่องต่อเนื่องมาตั้งแต่สระแก้วสระแก้วนอกจากเรื่องชายแดนไปไปมาเรื่องคนไทยถูกเอาไปขายที่นั่นแล้วก็มีคนเขมรที่อยากจะหนีกลับมาจำได้ไหมแล้วต่อยอดมาถึงเรื่องเกาหลีอีกแล้วต่อยอดไปถึงก็คือทางด้านออกยาเฉินจื้ออีกที่เป็นคนจีนและสุดท้ายสหรัฐลงมาตัดท่อน้ำเลี้ยงใหญ่นะฮะยึดใช่ไหม
ครับ ใช่สี่แสนกว่าล้านนะฮะ
บิตคอยน์ เพราะฉะนั้นก็คือเกือบห้าแสนล้านล่าสุดคุณผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็แตกแขนงออกมาเนี่ยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกแตกแขนงออกมานั่นก็คือคุณอังคณานีรภัยจิตอย่างที่ทราบไม่ต้องทวนอะไรแล้วที่ไปที่มาก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นและล่าสุดวันนี้คุณอังคณาเองพร้อมกับคุณสุนัยผาสุขนะครับคุณอังคณาเองเธอเป็นอดีตคณะกรรมการสิทธิ์และปัจจุบันเธอเป็นสวส่วนคุณสุนัยผาสุขก็คือ Human Rights Watch คุณผู้ชมครับวันนี้เดินทางไปยื่นหนังสือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแรกเลยก็คือคุณอังคณาเนี่ยยอมรับว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยที่คุณกันเนี่ยออกมาพูดถึงทำให้มีคนเนี่ยเหมือนกับอาฆาตมาตร้ายเธอแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเธอเองเนี่ยก็ยอมรับว่าถูกข่มขู่เอาชีวิตและถูกโจมตีคุกคามอย่างรุนแรงทางออนไลน์คุณอังคณาใช้คำว่าวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการแจ้งความนะเพราะเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นคดีแล้วและล่าสุดท่านผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรส่งตำรวจมาดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะขณะเดียวกันคำหนึ่งก็คืออย่างนี้ฮะผมอยากให้ดูสิ่งที่เธอพูดคือเอาจริงผมก็เข้าใจนะมันทั้งมีคนเชื่อคนชอบและไม่ชอบเธอแต่ขณะเดียวกันเรื่องคุกคามชีวิตยังไงก็ไม่ควรจะเห็นด้วยล่าสุดเธอยืนยันเรื่องความรักชาติ
เธอบอกแบบนี้ฮะบอกว่าสิ่งที่เธอออกมาพูดเป็นเพียงคำถามต่อรัฐบาลแต่กลับถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาติเป็นคนไทยใจเขมรถูกโจมตีด้วยถ้อยคำหยาบคายบางคนถึงขั้นขู่ฆ่าและก้าวล่วงไปถึงสมาชิกในครอบครัวซึ่งเกินกว่าการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไปมากนอกจากนี้เธอยังบอกว่าตัวของเธอเองก็คือดิฉันเป็นคนไทยรักชาติไม่น้อยไปกว่าใครเดี๋ยวเปิดเพจหน้าต่อมาก็ได้ฮะเบื้องต้นเองเธอยืนยันในความรักชาติของเธอบอกว่าเธอเป็นคนไทยคนหนึ่งรักชาติไม่น้อยไปกว่าใครการแสดงความรักชาติของดิฉันเราพยายามที่จะให้ประเทศไทยยืนอยู่บนเวทีสากลได้อย่างสง่างาม
ไปไม่น้อยไปกว่าใครในสิ่งในการแสดงความรักชาติในส่วนตัวของดิฉันหรือคุณสุนัยเนี่ยเราพยายามที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่บนเวทีสากลได้อย่างสง่างามนะคะและทำกระทำการใดๆเนี่ยให้เป็นไปตามกฎบัตรต่างๆนะคะที่ทั่วโลกให้การรับรองดิฉันไม่ได้ทำเพื่อที่จะต้องการกระแสใดๆนะคะไม่ใช่ต้องการที่จะพูดเพียงให้คนมาชื่นชม แต่ว่าดิฉันเองเตือนด้วยความปรารถนาดีและโดยสุจริตใจจริงๆซึ่งยังเรียนตรงๆนะคะวันนี้ที่ไม่มีใครอยากที่จะออกมาพูดก็เพราะกลัวว่าทัวร์จะลงแบบนี้ละค่ะเลยทำให้มีไม่มีใครกล้าที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ คือจริงๆดิฉันและคุณสุนัยก็อาจจะเหมือนเป็นแพะนะคะที่ถูกลากเข้ามาเพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาแต่ฉันเชื่อว่า จะเป็นประโยชน์นะคะต่อรัฐบาล ในการที่จะทำงานด้านสิทธิมนุษยชนและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนต่อไปค่ะเพื่อนที่จริงนะคะเรามีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดทางเทคโนโลยีซึ่งจะต้องมอนิเตอร์หรือเฝ้าระวังในเรื่องของการคุกคามทางออนไลน์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ก็ยังไม่เห็นนะคะว่าทางปอททำอะไรนะคะจะมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะที่จำเป็นที่จะต้องออกมานะคะเพื่อที่จะยุติการละเมิดสิทธิ มนุษยชนนะคะแล้วก็ปกป้องคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแต่วันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะคะว่ากสมจะออกมาปกป้องอะไรรวมถึงกสทชด้วยค่ะฉันคิดว่า องค์กรนะคะหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจโดยตรงเนี่ยยังไม่เห็นเลยในการที่จะออกมาปกป้องคุ้มครองอะค่ะทีนี้นะคะการวิจารณ์โดยและการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรับฟังนะคะคนคนเราเห็นต่างกันได้นะคะเราคุยกันเราแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้แต่การแสดงความเห็นต่างๆเนี่ยต้องไม่นำไปสู่วาทกรรมที่สร้างความเกลียดชังและการทำลายการทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ ดิฉันเองก็สามารถอธิบายได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่ดิฉันหรือคุณสุนัยเนี่ยได้โพสต์ไปเนี่ยเราแค่ตั้งคำถามต่อรัฐบาลค่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับคุณกัน จอมพลังนะคะแค่ถามรัฐบาลแต่รัฐบาลก็ไม่ตอบนะคะกระทรวงการต่างประเทศไม่ตอบแต่กลายเป็นว่าคุณกันออกมาว่าดิฉันเองไปไปต่อว่าคุณกันอะไรประมาณแบบนี้ค่ะแล้วก็กลายเป็นดิฉันก็โดน เอฟ ซี ต่างๆมารุมถล่มอะไรแบบนี้ค่ะก็ประมาณว่าเออมึงเป็นอยากเป็นคนเขมรหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนี้ฉันดิฉันขอเรียนแบบนี้นะคะว่าในสิ่งที่พูดไปเนี่ยเอ่อมันถูกบิดเบือนนะคะเพราะว่าดิฉันเน้นย้ำหลายครั้งนะคะทั้งดิฉันและคุณสุนัยเนี่ยเราแค่กังวลว่าในพื้นที่กฎอัยการศึกเราตั้งคำถามรัฐบาลว่าในพื้นที่กฎอัยการศึกทำไมเอกชนจึงเข้าไปได้ อันนี้แค่นี้เท่านั้นเองและการกระทำเช่นนั้นน่ะอาจจะเป็นการเสี่ยงนะคะต่อเรื่องของเอ่อการทรมานทางจิตใจแบบที่กัมพูชากล่าวอ้างไหมแค่นั้นเองแต่ว่ามีการนำคำพูดไปบิดเบือนนะคะบิดเบือนจนกลายเป็นว่าดิฉันไม่รักชาติขายชาติอะไรต่อมีอะไรเลยเถิดไปมากเลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยหลังจากโหนกระแสแล้วก็อมรินทร์ทำเป็นข่าวอะค่ะโอ้ตอนนี้เยอะมากเลยค่ะแล้วกลายเป็นคนเนี่ยเชื่อไปแล้วโดยไม่ได้ไปดูว่าต้นตอจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันแสดงความคิดเห็นอย่างไรอะค่ะ
นี่ครับอ่ะนี่ก็เข้าใจว่าสิ่งที่เธอเจอแล้ววันก่อนใช่ไหมที่เธอมาโพสต์ว่าคุณพ่ออายุร่วมร้อยโดนเหมือนกับส่งข้อความมาขู่ฆ่า
ครับ
ก็เอาจริงก็ล่าสุดวันนี้คุณกันจอมพลังพูดแล้ว เห็นบอกว่าพี่กันเนี่ยจะไปออกรายการของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดา รู้สึกจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้วันจันทร์นี้ ปรากฏว่าวันนี้นักข่าวถามคุณกันเลย เพราะว่าคุณกันเนี่ยแกโพสต์ก่อนจะให้สัมภาษณ์วันนี้แกลงสระแก้วถูกป่ะเดี๋ยวลองดูโพสต์ของพี่กันจอมพลังเขาหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วคุณกันเองก็บอกว่าเรื่องที่นักสิทธิ์สองคนเดินทางไปยื่นหนังสือ ถึงผบตรให้ช่วยดูแลความปลอดภัย หลังแสดงความคิดเห็นเรื่องเสียงริมชายแดน แต่กลับถูกข่มขู่อยากให้ตำรวจดำเนินการหยุดคุกคามนำคนทำผิดมาลงโทษ คือคุณกันก็เห็นด้วยให้เอาผิดคนมาลงโทษ และคุณกันก็โพสต์ต่อสร้อยออกมาบอกว่า อย่าไปลงไม้ลงมือ อย่ารุนแรงกันเนอะนี่ฮะ คือเอาแหละตอนนี้คุณผู้ชมฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้พี่หนุ่มกรรชัยก็เคยออกมาขอโทษแล้ว
ครับ
และพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสโทรไปหาบุคคลต่างๆ ก็ถ้าพูดกันตามตรงคุณหนุ่มแกก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ใครที่เขียนหรืออธิบายถึงพี่หนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มโทรไปหาทุกคนเลยเพื่ออธิบายและน้อมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อืม
แต่แน่นอนแหละ ทุกคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วคุณกันล่ะ
อืม
คุณกันวันนี้โดนถามเหมือนกัน คุณกันบอกเดี๋ยวผมจะพูดวันจันทร์เลยทีเดียว ส่วนเรื่องสสไอรัชนกเองเนี่ยคุณกันเนี่ยก็บอกเนี่ยนะฮะว่าเอาจริงๆที่อยากจะให้ปราบปรามสแกมเมอร์วันจันทร์นี้ผมจะพูดหมด รวมถึงนักข่าวถามบอกเอ๊ะแล้วพี่กันพี่กันจะสื่อสารไปถึงรัฐบาลไหมว่า คือเอาจริงเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้มันถูกเชื่อมโยงไปถึงคุณธรรมนัส
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ก็คือคุณกันเขานับถือเหมือนพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นักข่าวถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จะชี้แจงใช่ไหมส่วนคนที่ส่งสัญญาณให้กันจอมพลังช่วยส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลมันจะเกินขอบเขตฝีมือพี่กันไหมพี่กันบอกยินดีช่วยในทุกเรื่องซึ่งในใจมีหลายสิ่งหากให้ช่วยอะไรกันจอมพลังยอมช่วย
ใช่ครับ
แต่กันเองเขาก็แฟร์นะเขาก็บอกว่าการที่สังคมตรวจสอบเขาบอกมันเป็นเรื่องดีถูกไหมไอ้
ใช่บอกว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ได้แสดงความชัดเจนในทุกๆคนเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้หลบเลี่ยงหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะไปตอบปัญหาพร้อมให้ทุกคนตรวจสอบได้และมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่มีคนคอยช่วยให้แนะนำคอยระวังหลังให้ว่าตัวเองจะทำอะไรผิดหรือไม่
อ่ะ ไม่โกรธนะฮะที่สสไอรัชนกออกมาเขียนถึงฟังคุณกันจอมพลังหน่อยครับ
ไม่โกรธ
ครับก็เดี๋ยววันจันทร์ทีเดียวเลยครับนะเพราะว่าผมก็ได้คุยกับทางทีมงานของคุณสรยุทธ์แล้วนะครับผมก็นัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะก็เอาเป็นวันจันทร์เลยจะได้ไม่เป็นการตอบโต้กันไปกันมานะครับเดี๋ยวก็ พูดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปโยงเป็นเรื่องอื่นกันไปนะครับก็เดี๋ยววันจันทร์เลยครับผมยินดีนะก็ดีเหมือนกันครับนะวันนี้ถ้ามีทาง คนมาช่วยนะระวังหลังหรือมาช่วยตรวจสอบก็ดีแล้วก็เหมือนเป็นช่องทางที่ทำให้ผมเนี่ยได้ พิสูจน์ตัวเองครับผมก็ยินดีครับ
ไม่กังวลอะไรใช่ไหมคะ
เรายืนยันไหมคะว่าเรามีหลักฐานชี้แจงกลับได้หมดทุกอย่างอะ
ครับผมผมยินดีเลยครับนะครับผมยินดีคือการที่กันจอมพลังออกมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะถ้าถ้าไม่มั่นใจผมก็คงไม่มานะ
ขณะเดียวกันล่าสุดเธอพูดถึงเออไม่ใช่คุณกันไม่ใช่เธอคุณกันพูดถึงคุณอังคณานีรภัยจิตบอกว่าเป็นสิทธิที่ท่านเองเนี่ยจะทำได้เรื่องที่กรณีที่ท่านไปยื่นร้องต่อผบตรเนี่ยนะครับและคุณกันเองก็บอกว่าฝากถึงแฟนคลับด้วยหากยังรักผมต้องไม่สนับสนุนเรื่องความรุนแรงซึ่งผมไม่รู้ว่าใครไปข่มขู่คุณอังคณาแต่อย่าใช้ความรุนแรงผมยินดีทำงานกับทุกคนซึ่งแต่ละคนมีมุมมองไม่เหมือนกันหากปรับเข้าหากันก็สามารถทำงานร่วมกันได้
มันก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะทำได้นะครับนะแต่ก็เหมือนที่ผมบอกนะผมเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เราคนไทยควรที่จะสมัครสมานสามัคคีกัน ในทุกด้าน นะครับก็ไม่อยากให้ ไม่รู้นะว่าใครขู่นะแต่ก็ไม่อยากให้ มีความรุนแรง นะครับหรือว่า ไปไปถึงขนาดต้องไปบ้านหรือว่าอะไรนะอันนี้อันนี้คือจากคำบอกเล่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ นะครับแต่ไม่ไม่อยากให้มันมีความรุนแรงซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านทำได้ครับ นะถ้า เอฟ ซี ทุกท่านรักผมนะครับนะเราก็ไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรง นะครับนะก็ ผมไม่รู้ว่าใครไปข่มขู่ท่านแต่ก็ไม่อยากให้ ใครไปใช้ในเรื่องของความรุนแรงหรือว่าไปลงไม้ลงมือกันหรือว่าไปคุกคามอะไรกันนะนะครับก็เหมือนที่ผมบอกผมก็ยินดีที่จะทำงานกับทุกคน นะครับมันมีมุมมองที่กันแต่ละคนนะครับ